เจนนี่ตอบกลับหลังถูกถามถึงยิว ไม่ทำงานหรอ กลับเป็นประเด็นที่ร้อนแรงอีกแล้วเลยค่ะ ยิว ฉัตรมงคลสมแก้ว แฟนหนุ่มเจนนี่ ที่ก่อนหน้านี้ได้โพสต์ภาพของยิว ขณะที่ทำงานในกองถ่ายมิวสิกวิดีโอ ไซส์เล็กสเปคใครของศิลปินสาวลิลลี่ ได้หมดถ้าสดชื่น พร้อมแคปชั่นมุ้งมิ้งภูมิใจในตัวคุณนะ จากนั้นไม่นาน แฟนคลับก็คอมเมนต์ชื่นชมยินดีแฟนๆที่กำลังฟินจิกหมอน เพราะว่าโมเมนต์หวานเวอร์ของเจนนี่และยิวนั่นแหละค่ะ ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาถามด้วยความสงสัยเกี่ยวกับหน้าที่การงานของฝ่ายชาย ทำนองว่าไม่ทำงานตำรวจแล้วเหรอครับ เห็นตำรวจคนอื่นไม่ว่างแบบนี้ หรือว่าออกแล้วครับ คืออยากรู้ ขณะเดียวกันเนี่ยเจนนี่เองก็ไม่รอช้าค่ะ คอมเมนต์รายยาวเพื่อคลายความสงสัยให้กับชาวเน็ตรายนี้ ก็จะปิดท้ายแบบแซ่บๆเพื่อเป็นการย้ำความมั่นใจว่า ยินดีพาลงพื้นที่ไปดูการทำงานได้เลยนะ ทำตลอดค่ะ ทำตามเวลาราชการปกติเลย แต่ชุดราชการไม่สามารถลงมั่วซั่วได้ ยิ่งเป็นตำรวจสามจังหวัดยิ่งต้องระมัดระวัง แต่ถ้าอยากรู้มากกว่านี้ยินดีพาลงพื้นที่ได้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราได้นำมาฝากค่ะ